ก่อนจะเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน เข้าไปดูกันเลย
อิหยัง
ทองใจเย็นนะนาเขาน่าจะเข้าแดงเข้าบูกูดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยนะ
ไปเลยสตัน ผมผมก็รอดึง สวยอยู่
แวนน่าจะมานะ โอเคแวนอยู่นี่ทองไป
ยัดเลยยัดเลย
มามาสตาร์กูละ
มาแล้ว
ตันแวนโดนตันแวนโดน
มันเคยมาสตาร์ใส่กูละ
เล่นแวนได้อยู่ สวย
ต่อเปล่า
แต่ยังก็ได้นะครับ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวกูตันแวนให้ สวย
โอเคออกได้ออกได้สวย โอเมนมา
เหี้ยโอโอเมนโอ้ยเจ๊กูไปพูดถูกเลือกอะเนี่ย
เออแต่ ตัวมึงใกล้สุดแล้ว
หวยเอ้ย เหี้ย โอเมนแม่งฟิกเกอร์กูไปพูดถูกเลือกซะงั้นอะ
โอ้โหกระสุนเชลแม่งกระสุนเชลแม่งไซโค้งไอ้สัตว์เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเช็คกูโดนเฉยเลย
เปรียบกับกาเป็นแค่ขอนไม้
ดึงดึงเอาเยี่ยว ได้ปะโอ้โห damage มึงจึ๊งจื๋อว่ะ
เปรียบกับภูมิเป็นแค่ขอนไม
โอ้โหนิดเดียวไอ้เหี้ย
้
มันเดินจึ๊งจื๋อว่ะไอ้
กูติดคีย์เมื่อกี้อ่ะ
ถ้าถ้าอย่าง
มันกินเอ็มร้อยนะคอยดีจัดเลยดู
มันจะเข้าจะเข้าออกเข้าออก
รอ เลทก่อนเดี๋ยวรู้เดี๋ยวมึงก็เดี๋ยวมึงรอเลทเกม
เหี้ยหมูเลยมั้ย
มันเข้าแดงมันเข้าบูกูอีกแล้วมันเข้าบูกูอีกแล้ว
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ายืนได้ไหมนาคอส
ไม่ไอไอ้ก้าไอ้เหี้ยหมูเลยมั้ยเนี่ย
โอ้
พอเลยพูดถึงไอ้เหี้ยนั่นพอพอเลย
มึงจะเอาทุกปากกูเลยใช่ป่ะ
นั่นน่าจะเอาดัก
ตีเลย
อ่ะเชี่ยมึงตีมังกรเหรอวะ
อืม
ตีมังกรเนี่ยนิ้วกะสองบัฟเหรอ
หน้าสองบัฟทันใช่ปะ
นครมา ผ่านละไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยนครนครนคร
โอ้โห เฮ้ยกูตีนี่อยู่
บนบน
เฮ้ยบนบน
ตีดักอยู่
บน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  ไอ้เหี้ยจบว่ะ
เกียรทันเปล่า
กับพี่เป็นแค่ควักไม้อยากจะรู้ว่าคิดแค่ไหนอยากหนึ่งไหน นั่ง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 
ไปเร็วไปเร็วกลับกลับกลับ
นั่ง นั่ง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 
ทองใจเย็นทองทองรอทองรอกะ เราเคลียร์เราเคลียร์ได้แล้วเราเคลียร์ไปแล้ว
เอาแต่ เอาแต่เรื่องไอ้เหี้ย
ปิดดิ
อ๋อเหี้ยแหลม
เอาแวนนะเล็งแวนนะเล็งแวนนะ
แหลมนะอย่างงี้แหลมนะ กูเล็งกูเล็งเคซี่กูผิดปะ
ตีละ
วิทำไมแวนเลือดเด้งไอสัตว์เลือดเด้งคีบนคีบนคีบนกลับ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 
ตาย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 
หมิงแม่งทิ้งเลือดให้แวนไอสัตว์ เล็งคิกพี่ก็ได้นะ นะขอเจ็บ
โอ้ยจะตายแล้วอ่ะ
โอเมนเอาโอเมนเอาโอเมนสวย
ฟิกเกอร์โยก
นะขอจูบนมันโผล่บน มามาเดินมาเดินมาเดินหน่อยเดี๋ยวมาเดินหน่อยเดี๋ยวมารับเอนโซหน่อย
นครตีนครตีมังกร
เอนโซโดนดักว่ะ
มันมันปิดบัฟแต่นครตีมังกรนะ
รับกูหน่อยนะ โอ้โหจู่แวนได้ไงอ่ะ
กูจะเข้ากูจะเข้าแล้วนะไอ้เหี้ย
รอก็ได้รอรอรอเคลียร์คลิปไปแล้ว
ตายหมดแล้ว เฮ้ยมันอยากสามทางไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรโชคกันได้อยู่เอ้ยยิงคลิปนะว่ายิงรถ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 ก่อนสวย
เออใจเย็นๆกูว่าใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราต้องเล่นคลิปก่อนเข้าบ้านไม่อยากเสียสามทางเลยอ่ะ
เสียว่ะโชคว่าจะเสียว่ะ เล็งแวนนะเว้ยโฟกัสแวนนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพยายามเล่นไอ้ไอ้ไอ้เรื่องก่อนได้ปะ กูตีไปแล้วละ
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิตายตายตาย
สะบัดสะบัดสิ
เดี๋ยววับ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 
แวนฟรีอยู่แวนฟรีอยู่แวนฟรีอยู่
แวนตีไม่คติแวน
ตีไม่ถึงอะดิ
แวนโดนล็อกโดนเกี่ยวแล้วเตะสวย
ตายตายตาย
เดี๋ยว
ได้อยู่
โอเคโอเคโอเค
กูตีก่อนสะท้อนโอเมนเหรอวะเมื่อกี้เลือดกูเหลือครึ่งหลอดเพราะก่อนสะท้อนอ่ะ
อืม
แวนแม่งซอยกูไปเก้าพันอย่างนานไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันลุมกูไม่ตายแล้วนะตอนนี้
เอ๊ยยังไงเนาะ
มันจะตีก๊อต มันจะตีก๊อตมันจะตีก๊อตดักอยู่
อ่าอ่ารีบไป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 ไปรับไปรับทองไปรับทองไปรับทอง
หายไปหรอ
ทองเอานาคอสให้ได้ นิดเดียวมันตีแล้วมันตีแล้วมันตีแล้ว
ไม่ได้
มันตีแล้วกูไปไม่ทันกูไปไม่ทันกูไปไม่ทัน
กูหวีนะ
กูไปไม่ทันโฟกัสดักหน่อยโฟกัสดักหน่อยกูไม่ทันกูไม่ทัน
กูแหลมจะเละอ่ะ
มันตีดักเหลือครึ่งแล้ว
กูไปอยู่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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เจ็บกับที่ทางคนไม่
กูกล้าอย่ากูดีดักอ่ะ
กูคิดที่ไหนอยากไหน ยังไงไง
โอ้กูกูโดนโอเมน
แวนตายแวนตาย
อ้าว
เฮ้ยกูโดนหมิงกูโดนหมิงกูโดนหมิงไอ้เหี้ย
อยากจะรู้
ไอ้โชคมันโดนโอเมนไอ้เหี้ยกล้าถอยกล้าถอยหมิงระวังหมิงเชื่อมเชื่อมจิตใจเย็นใจเย็นเราได้ดักมาเราได้ดักมาใจเย็นใจเย็นเราได้ดัก
กูรักนักเชื่อมจิต
สตันหมิงดีกว่านาคอสมานะ นาคอสนาคอสเจ็บนาคอสเจ็บนาคอสเจ็บ ทอง safe safe ทองทองนาคอสทองนาคอสได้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 โอเมนได้โอเมนได้ตีไปก่อน
ตาย
อุ้ย
โดนขังไอ้เหี้ย
เที่ยวเมนด้ามาหากูไม่ใช่
เอียนจัดเลย ไม่ติดโอเมนนะไอ้เหี้ยแม่งกูได้แหละ สันขวานเลย
คิกฟี่น่าจะเช็คพุ่มอ่ะ แวนแวนแวนมีเกิดแวนมีเกิด ดูเอนโซดูเอนโซดูเอนโซ แวนฟิกแวนฟิกแวนฟิกกูรับอยู่กูรับอยู่
แต่ฟิกเกอร์เนาะ
แวนไซเคิลแวนไซเคิลแล้ว
แวนตายแวนตายแวนตายกูตันอยู่ คลิปกลางคลิปกลาง
จริงๆกูเล่นได้นะกูตันได้นะตันแบบรัวๆเลยอ่ะ
รอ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 ก็ได้รอก็ได้
อยู่พวกเวนโซ
ได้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 
รอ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 
อยู่พวกเวนโซดีกว่า
ได้ได้ ดูดูดู
ให้ให้ให้โฟโผล่เดี๋ยวให้โฟโผล่เดี๋ยว
อย่าใจเย็นทอง สวยทองล็อกแวน
เข้าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สวยตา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 ย
ตาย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 
นาคอหลังกูดูอยู่นาคอหลังนาคอหลัง
กูกูข้างหลังวะ โอเค
นาคอหลังนาคอหลังกูดูอยู่
ตันโดนตันโดน
นาคอจะแต่ไปปะตาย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 
ตันหนึ่งคนสวย
เฮ้ยมึงพิมพ์ดิมึงพิมพ์ดิ
ป่าดีป่าดี
แดงแดงร้อยแดงร้อย
แดงร้อยแดงร้อย
โดนยังไม่อยู่ช่วยเคลียร์คลิปหน่อยดิเคลียร์คลิปหน่อยดิ
คิดได้ยังไง
ที่มาแล้ว
เฮ้ยแทงคลิปนะฟังกูนะมึงแทงคลิปนะ
โอ้ย
กูแทงคลิปอยู่กูแทงคลิปอยู่แต่จบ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 ไอ้ควาย
จบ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 
มันก่อน
อืมเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
เนี่ยขายกูเฉย
สัตว์
เอามาหมูหมูเด้งหมูเด้งเด้ง
แดงหายยังอ่ะ
ไม่หายไม่หาย กล้าไป กล้าเอา
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เร็ว
โอ้โหช่วยช่วยไม่ทันไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ยมาไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูรู้อะไรไปเล่นไม่ตาย ไอ้เหี้ยกล้าจะโดน
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหสุดยอด
โดนจิ้ม ได้อยู่ผมได้อยู่
นี่กูสร้างเขาเรียกว่าสร้างพื้นที่ให้โชคเล่น
นี่กลาง
เย้ย
ช่วงนี้ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้แบ็กแมนกูหายตัวเลย
ก็ก็มันอยู่ในแกลเลอรี่กูแล้วไงแบ็คแมนอ่ะ <laughs> ก็ <laughs> ไอ้ภูมิก็แบ็คแมนมันอยู่ในแกลเลอรี่กูแล้วไง
อ๋อ อ๋อกูรู้
<laughs>
ไอ้สัตว์
เอาไงเอาไง ถามคำเดียวภาพเป็นอย่างเงี้ย
ฟาต้าจะเป็นฟาต้าจะเป็น
เปิดเลยเปิดเลย
ปุ้มปุ้ม
พาต้ามันขัดเหรอ
โอ้โหมันเจ็บมากโลโลมากโดยไอ้คิวกูเมื่อกี้
เราจะไม่โกงจะที่เปลี่ยนดีไว้ไอ้เหี้ย
ดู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  โอ้โหทำไมโชคบางยังวะ
ไปแล้ว
รอฟิกก่อนกูจะเคลียร์เขาไม่เป็นคนแรกเลย
วะ ไอ้เหี้ยแต่ตอนหน้าเป็นไงวะ
หมันไส้พวกมึง
เปรียบกับพี่เป็นแค่คนไม้ ไปดิ ตั้งละ มันไข่เสียจัดเลย สวยมากรับอยู่
ช็อตสวยจัด
โอ้แต่กูรับได้แล้ววะ
โชคไม่ต้องกลับไปได้โชคกูมาแล้วโชค
ไอ้โชคโชคโชคมึงรอเลยมึงรอเลย
โชคโชครอโชครอเลย
เฮ้ยหมูเด้งก่อนหมูเด้งก่อนหมูเด้งทันปะวะ
คลิปคลิปมาได้โชคโชคเดินมาได้เลย
เดี๋ยวหมูเด้งก่อน ไอ้ยกูหมูเด้งก่อนวะ
อันนี้อันนี้อันนี้แบบว่าไม่ได้ตายฟรีนะคือแบบว่าเปิดให้โชครู้ไง
มาแล้วเอากูเข้าบ้าน
โหโชคโดนสามหนึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่เห็น ไอ้เหี้ยโทษ
อ้าวยังแย่งเลือดกูอีก เรื่องของมึงเนี่ย
โทษโทษโทษ เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์เบอร์ไปหน่อยเพื่อน
ไอ้เหี้ยไม่ตายซะงั้นนะเออ
พัดเกิดแล้วนะ
ดีนะกูมีแดงไอ้สัตว์ ถ้าไม่มีแดงมันจะรอดด้วย บัตรอยู่บนบัตรอยู่บน เทนครึ่งหลอดเทนเจ็บเทนเจ็บ เทนเจ็บเทนเจ็บ
จบ จบ
กูได้แล้วเพื่อนประเด็นละ
ไม่ไม่กำลังถ่ายบ้องหูไอ้เหี้ยกลับที่เดิม ตบได้ตบได้ ช่วยกูด้วย โรเจอร์ โรเจอร์ช่วยคอยนะ เอ้าเอ้า โรเจอร์ช่วยคอยนะ
ไอหมูเด้งก่อน
ขอกลางหน้าเคก่อน
หมูเด้งไม่ทันแล้วก็
เลือดกู
อย่าเด้งเลยกูขอร้อง
ขอโทษทีนะ ดวงกูดีกว่าว่ะคืนเนี้ย
อืม
ไอ้มึงต้องขอโทษกูด้วยมึงไม่ให้กูเขียนหมูเด้งก่อน
ดวงกูดีกว่าว่ะเลือดกูอ่ะ ไม่เคยดู
คนละคนละ มันอย่างว่าแหละคนละเวทกันหนวดดำไอ้
มาเขาให้
หนวดดำแม่ง กูว่าหนวดดำแม่งเหมือน
มาเขาให้มาเขาให้
ไม่หนวดดำนี่ก็เหมือน
คิดถึงว่ะยังคิดถึงว่ะ
อืม
แล้วแล้วก็จะมีแก๊งแล้วก็จะเป็นอ่าไอ้ก้าตามมาพอก้าตามมาเสร็จแล้วเริ่มไอเวฟเริ่มเข้ามาแล้ว
โชคมา
แล้วแล้วก็แล้วก็
โชคได้ปะน่ะ
ไม่รู้ว่ะ
แล้วไอเวฟมันก็เริ่มแตกแขนงว่าอยู่ใครดีแล้วก็เริ่ม
เออไอเดียอย่างนี้ใส่ใช้ได้น่าให้เขาต่อยเล่นนี่แต่พอกับกูเนี่ยเสียจะทำทำทรงจะต่อยกู
ไอ้เหี้ย
แต่สังเกตคนที่อ่อนแอกว่าไอ้เนี่ยแต่คนที่เขาเก่งกว่านั่งยิ้มแตะ
โชคบนสองตัวนะ
ก็ก็ตอนนั้นไอ้ก้ามันยังไม่ฝึกลมปราณมั้ง
อีอ่ะ
มันล็อกกูมันล็อกกูมันล็อกกู รอเล่นนะ
พี่ลิง
ที่ส้มเหรอวะมันรู้อยู่
ได้ได้
ปังมากจิ้มเลย
<laughs> จบได้จบได้การคลิปการคลิป
มันสุดจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย
เดินตั้น อะไรจะขนาดนี้
เราเล่นนะ ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่ อีกตัวนี้เฮ้ยทองอะไรวะ โชครอดปะ
หลอดหลอดโหลิงอ้อม
โอ้ลิงอยู่หลังไอ้ที่เอ้ย
โอ้โห โอเคให้เตตาย โดนโฟกัสเยอะไปอ่ะ
เออเหี้ย
อัดสามตัวเล็งกูตัวเดียวไอ้เหี้ย
โอ้โห แล้วเหลือตัวตีบ้านไหมเนี่ย
แบนกูตีได้อยู่ สิบวิ ทันอยู่แหละรถถังตีแรงอยู่
ทัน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  ถ้าไม่ได้รถถังเนี่ยแพ้เนี่ย มึงจะกดแข่งเพื่อ เอา
โอ้ขอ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 อีกสักช็อตดิ
เอาโชคมาเอา โอ้โหหมีตัวเดียวอ่ะได้ปะโอเค
ได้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  ฟังมันโอเค เราขออะไรมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกโอเคไปจะบน อ๋อมันมาแล้วกันกับออฟมั้ง
กูโดนนะ
อุ้ยสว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 ย
เล่นได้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 ตายตายหมดนะอย่างเงี้ย ก็ถึงไหม
ไปไม่เอา
โอเค ตีมังกรเราตีมังกร
กูไปกูไป
โชคจะเอาไหมอ๋อโอเคโชคยังไม่
ไม่ถ้าจะเอาอ่ะมึงเล็งแวนหรือหมี
โชคโดนโชคโดน ลวงเรงเรงได้สอง
อุ้ยเจอกู
ตายตายตาย
เหรอแล้วงี้แล้วงี้ใครซวย <laughs> กูลามึงจะมาเล่นกับกูอย่างนี้มึงอย่ามึงอุ้ยเลยวะ อะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอเชเลน สัตว์เซอร์ไพรส์กูอีกแล้ว
เจไม่ทันไอ้สัตว์
กูไม่มีเลือดเฉยๆดอกแวนนี่แอคนักแน่
อืมเปิดแมปคืนเปิดแมปคืนไอ้สัตว์
ฉี โอ้โหป่าสวยมากเลยมูรา
รอได้โชคมันน่าจะเดินกลับมาพรุ่งนี้แวนอะ
เจอคู่อริหมับเขาให้เปิดกันเลยกูเปิดกันเลยกูเปิดกันเลยทำไมหนอ เรียบร้อย กูจะรอดละ เออ เออ
โอ้ยมึงดูแวนดิหนึ่งเจ็ด
โอ้โห เอาคนเหลือ อ่าวบอเลน อ้าว ดึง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  มึงคิดว่าจะรอดปะ ถ้ากูปิดอย่างเงี้ยแล้วถ้ากูคิดมึงจะรอดมันก็มั่นหน้าเกินไปบอกให้
แพนด้าโดดอะไรวะไม่เคยโดนเลย
อะไรอ่ะ น่ากระหม่อมบอก ไม่ได้ฝึกกับไมมี่อีกนะถ้าโดดอย่างเงี้ยไม่ไหววะ โอ้โหดูดูดูเลือดดิ เออ โอ้โหโอ้โห โอ้ยมีมันมีตีไกลอ่ะ อ๋อฉี่ไม่มีผักเหรอเมื่อกี้
อุ้ย แม่งออกแม่งฉีกหมดเลยเฮีย
ฉี่ เอาฉี่ไปแล้วเอาดิไปเลยตีบ้านเขาสู้เขาสู้เขาเออเออเออ
มาจบบ้านมาจบบ้าน
เออ
<coughs>
กูโดนแม่แม่งตีโดนโดนไอ้เมดแม่งเบิร์ดจบเลย เอาอะไรก็ได้ง่ายดิ
First blood. Light as a cloud. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยอันอันติคาเฟ่บัก
ต้องตีบ้านอ่ะกูไม่ให้คลิปอ่ะ
ผู้นั้นผู้นี้ น่าสนใจ ดาซาซา
ไอ้เฮียจะตีบ้าน เมื่อไหร่มากูกดอันตีย้ำๆได้นะ โอ้โห แต่เฟลิเทียอยู่โชค
You don't stand a chance. เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่ไม่มาอยู่นี่ ไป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 ร้อยเปอร์
Legendary. Light as a cloud.
อ้าวฟิกเกอร์สุราชอะ
There is no escape.
เรื่อยๆจัด
อืม
Been defeated. Your team has destroyed a tower. That one is off the record. I cannot lend An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
จบแล้วไอ้เหี้ย
อ่า
<coughs>